สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากัน คลิปนี้มาดูน้องแมวกินข้าวค่ะ น้องกวางทองค่ะดูค่ะ น้องกวางทองกินข้าว อร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะ คุณพ่อไปตามน้องเสือกับน้องหมีมาอยู่ค่ะ เอาฝั่งทางนี้ทำอะไร ฝั่งทางนี้ทำอะไร ไหนดูซิทำอะไรฝั่งทางนี้ ทำความสะอาดขนเหรอ แล้วลูกเหรอ นี่ค่ะ พี่ พี่อะไรพี่ทองดำค่ะ พี่ทองดำกับพี่ทองกวาวค่ะ นี่ค่ะ กินอิ่มกินข้าวอิ่มแล้วก็ทำความสะอาดขนแล้วลูก ไหนมาดูความหล่อของพี่ทองดำสิเป็นยังไงบ้าง โอ้โห หล่อคมขำเลยครับ นี่ค่ะ พี่ทองดำหล่อคมขำเลยครับ เอฟ ซี หลายท่านชื่นชมน้อง น้องไอ้ทองดำบอกว่า ทองดำหล่อจังเลยค่ะ มีแฟนคลับมี เอฟ ซี แล้วนะลูกนะ ชื่นชมว่าทองดำหล่อจังเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชมน้องแมวว่าหล่อค่ะ หล่อ smart ไหมเนี่ยลูก หล่อ smart ไหม มีพี่ๆเขาชื่นชมหนูมานะลูกว่าหนูหล่อ เมื่อเช้าเนี่ยที่หนูออกคลิปเดียวอ่ะ ขอบคุณครับเลยลูกเลยขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม ช่องคมพันตุลากันมาชื่นชมน้องทองดำพี่ทองดำค่ะ พี่ทองดำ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 ตรงไหนขาวบ้างอะลูกคอ ท้อง ปลายแขน โอ้ยปลายเท้า ใช่ไหมลูก หนูดูพ่อเหรอลูก ดูพ่อเหรอ นี่ค่ะ พี่ทองดำค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ